สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะบ่ายนี้มีอะไรในวันนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งในปีนี้เนี่ยนะคะเขามีการจัดกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เดินเท้าพอสวเป็นครั้งที่ สิบสาม แล้วนะคะ เข้าไปบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับชาวไทยภูเขา ในวันนี้จะพาไปดูกันค่ะว่าโครงการนี้ประสบความสำเร็จมากน้อยขนาดไหน และสามารถสร้างสุขภาพที่ดีให้กับชาวไทยภูเขาได้อย่างไร ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นับเป็นอำเภอไกลปืนเที่ยงนะคะ ที่อยู่หลังยอดดอยอินทนนท์ภูมิประเทศส่วนใหญ่ก็มีลักษณะเป็นภูเขาสูง นั่นจึงทำให้อำเภอนี้มีชาวไทยภูเขาที่รอรับการบริการทางการแพทย์อยู่เป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ
เป็นน้ำเลยเนาะบ่มีมูกบ่มีเลือดเนาะ ที่เตือก็
แม้ว่าจังหวัดเชียงใหม่จะดูเหมือนกับจังหวัดเจริญค่อนข้างมากนะเป็นรองเป็นน้องๆรองจากกรุงเทพแต่จริงๆแล้วเนี่ยเนื่องจากความกว้างใหญ่และความแตกต่างของพื้นที่เนี่ยจะมีเยอะมากเช่นเดียวกับในอดีตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาโรคติดต่อปัญหา โรคทางสุขภาพอื่นๆที่คนค่อนข้างที่จะอยู่ในฐานะยากจนเขาเขาเป็นกันนะฮะสำหรับในจังหวัดเชียงใหม่เราเองเนี่ยเราแม้ว่าเราจะมีโรงพยาบาลประจำอำเภออยู่ ทุกอำเภอก็ตามเนี่ย แต่ต้องต้องยอมรับอย่างว่าในพื้นที่ที่ค่อนข้างห่างไกลเนี่ยแม้จะมีโรงพยาบาลก็ไม่ใช่เป็นเรื่องของความสะดวกที่ประชาชนจะ เข้าถึงบริการได้โดยง่ายเพราะว่า พื้นที่อย่างเช่นพื้นที่ที่เรามาออกหน่วยกันคราวนี้เนี่ยอยู่ค่อนข้างห่างไกลห่างไกลจากตัวอำเภอหนึ่งร้อยกิโลเมตรต้องขอขอบคุณพี่น้องกลุ่มนี้แม้ว่าเราจะทำอะไรได้ไม่มากเท่าไหร่นักแต่ว่า ก็คิดว่าเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้พี่น้องที่อยู่ห่างไกลได้อุ่นใจว่า ไม่ว่าจะเป็นส่วนของ มูลนิธิหรือว่ารัฐบาลก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ทอดทิ้งพี่น้องประชาชนแม้แม้ว่าจะยากลำบากอย่างไรเราก็จะไป
ในครั้งนี้เนี่ยนะคะนับว่าเป็นครั้งที่สามแล้วที่หมอเดินดอยได้มาทำงานในพื้นที่อำเภอแม่แจ่มค่ะ ซึ่งในครั้งแรกที่ทีมงานช่องเก้าอสมทได้มาถ่ายทำโครงการหมอเดินดอยที่มาปฏิบัติภารกิจในอำเภอแม่แจ่ม ภาพความทรงจำที่เห็นในวันนั้นยังมีผู้ป่วยจำนวนมากที่อยู่ในป่าเขา ไม่สามารถเดินทางมารักษาในตัวเมืองได้ รวมไปถึงผู้พิการ ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง และผู้ป่วยจิตเวชที่ขาดการบำบัดรักษาอย่างต่อเนื่องทำให้จำนวนข้อมูลและเคสที่ต้องส่งเข้าเมืองเพื่อรักษาต่อมีจำนวนมาก ทั้งความพร้อมของโรงพยาบาลก็ยังไม่เพียงพอค่ะ แต่หลังจากการเดินทางในครั้งนี้ โรงพยาบาลแม่แจ่มแห่งใหม่ได้ก่อตั้งขึ้น โดยได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นโรงพยาบาลเทพรัตน์เวชชานุกูลเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา ทำให้ประสิทธิภาพของการออกหน่วยให้บริการทางการแพทย์ทั่วถึงมากกว่าปีก่อนๆ ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นต่อประสบนิกรชาวไทยค่ะ
เพราะประชาชน ของอำเภอแม่แจ่มเนี่ย สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเป็นคนไทยเชื้อสายกะเหรี่ยง เป็นเรื่องที่ดีอย่างยิ่ง นะครับ มูลนิธิพอสวก็ได้จัดทีมแพทย์ นะครับ เดินเท้ามาถึงหมู่บ้านเลย ผมในฐานะนายอำเภอนะครับ อันนี้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านพ่อหลวงผู้ใหญ่บ้านของบ้านนี้ เรา รู้สึก ดีใจ แล้วก็ ต้องกราบขอบพระคุณทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องจริงๆ
จนถึงครั้งนี้นะคะที่ทีมงานช่องเก้าได้มีโอกาสไปถ่ายทำโครงการนี้อีกครั้งแม้จำนวนผู้ป่วยในถิ่นทุรกันดารจะลดลงบ้างแล้วแต่งานของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เดินเท้าก็จะต้องไม่จบแค่การให้การรักษาและจ่ายยารักษาโรคเท่านั้นค่ะเพราะการดูแลสุขภาพที่ดีที่สุดเจ้าหน้าที่ทุกคนจะต้องป้องกันการเกิดโรคพัฒนาระบบสาธารณสุขให้ความรู้ในการดูแลสุขภาพสอนการออกกำลังกายให้ความรู้เรื่องกายภาพบำบัดกับผู้ป่วยและญาติเพื่อที่จะได้ใช้ความรู้อันมีค่าอย่างยิ่งนั้นไว้ดูแลตัวเองในยามที่ไม่มีหมอมาหาเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญในลำดับถัดไปที่ไม่ควรละเลยเพื่อให้สุขภาพของพวกเขาแข็งแรงปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนั่นเองค่ะ
ลุกขึ้นมาเองได้ก่อน ลุกขึ้นมาเองขึ้นเองขึ้นเอง ลุกเองลุกเองนั่งนี่เลย นั่งขึ้นเลยขึ้นเลย เออ
คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าปาฏิหาริย์แห่งการให้ค่ะเป็นความสุขที่เกิดจากผู้ให้แล้วก็ผู้รับรอยยิ้มที่เกิดจากชาวบ้านแล้วก็ผู้ร่วมเดินทางทุกท่านเนี่ยนะคะถือว่าเป็นดัชนีชี้วัดความสุขได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วในช่วงของบ่ายนี้มีอะไรลาไปก่อนสวัสดีค่ะ